เรียกพ่อสนองว่าพ่อ
พ่อเรียกพ่อ
ผีผู้หญิงบ่
ครับ
ผีผู้หญิง
อืม
ไม่ออกเดี๋ยวพ่อของพ่อนะพะนะ
อืม
เอาของเจ้าได้ตัวไหนเลยวะปล่อยให้เขาไปเราได้ออกบอกคอยก็บ่รู้
อืม
เลยอะ
เอา
เจ็ด
เดี๋ยวเขียนแล้ว
เถียงกันกับพ่อสนองกับผีมันจะ
อืมครับ
เขียนแล้วอันนี้เดี๋ยว
ออกตัวนี้
อันเลขที่พ่อสนองให้ไปคือ
อืม
เอาแต่แล้วเอามาโชว์เลย
ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน
จะให้ดูจะให้ดูเทียบกัน
ครับ ครับ
เอาทีละอย่าง
แล้วเขียนใบใหม่นี้
อัน
อันนี้ของพ่อสนองให้
อันนี้พ่อสนองนี่ให้ไปตัวนี้นี่
ครับ ครับอันนี้นี่ผมให้ตัวนี้
ก่อน
ก่อนที่ผีจะมาบอก
ครับนี่ดูเด้อครับเด้อเลขที่ผมคำนวณได้ดูครับ
อันนี้พ่อสนอง อันนี้พ่อสนองให้ก่อน
ครับ นี่เลขคำนวณครับ
อ่าขอพ่อสนอง
อืม
ครับ ผมให้ไปเมื่อวานนี่วันนี้ผีมาบอกกลางคืน
บอกไม่เถียงกัน
ครับ ครับบอกว่าหลวงพ่อไม่ออกหรอกพะนะ
ว่าของพ่อสนองไม่ออก
อ่า
พ่อบอกดอกมันที่ออกของหนูนี่พะนะ
มันจะออก อ๋อ
เออของเจ้าตัวไหนแล้วบอกให้เขาไปแล้วอ่ะเจ็ดศูนย์นกเอามันคือใกล้กันแดดเร็ว
อ่ะนี่ผมเขียนแล้ว
อ่า
ครับอ่ะ
นี่เรียกผีนี่
เอาลองจับเทียบคู่กันไว้
นี่นี่ นี่เด้อครับ นี่ของ
นี่
นี่
ของผีบอกครับ
อันนิ่งนิ่งนิ่ง
อันนี้ผีบอกเน้นๆตัวเดียวเลยครับลองเล่นดูครับ
นิ่งนิ่งๆครับนิ่งนิ่ง พ่อสนองนิ่งนิ่งครับ
ครับ
อันนี้ผีบอก
ครับ
ผีบอกพ่อสนอง
ผีบอกแต่ว่าเราไม่ได้ตัดให้เนาะพ่อสนองเนาะตัดเอาเองตัว
ครับครับครับ อันนี้ไม่ตัดเลย ผมบอกเอาเขียนให้ตรงๆเลยเนี่ย
เออถ้าใครถ้าใครนี่ก็บ่ต้องถ้าใครมักก็ตัด
อืม
ครับแปดสี่แปดเก้าหกเก้าแปดแปดหนึ่งครับ
แปดหนึ่ง
ครับ
เนาะ
วิ่งแปดก็หนึ่ง
วิ่งแปดกับหนึ่ง
ครับ ถ้าเล่นนักเล่นศูนย์สี่ครับสี่แปดครับ
ถ้าหนักหนักจัดไปที่
คุณพ่อยกหน่อย
ครับครับครับ
คุณพ่อยก
ศูนย์สี่กับ
ศูนย์สี่
มานะ
สี่แปดครับ
ศูนย์สี่กับสี่แปด
อ่ะดูเลยเนาะ
อืม
อ่ะดูเลยดูเลย
ครับอ่ะดูเด้อเนี่ย หนักเลยเล่นได้
วิ่งแปดกับหนึ่ง
ครับ ครับ เดี๋ยวก็รู้วันที่หนึ่ง
อ่า เดี๋ยวคุณดู
ครับ
นี่พ่อคำนวณได้ตัวนี้แต่ผีบอกว่ามันไม่ออก
ครับ
คำนวณนี่คำนวณบอกไปแล้ว แต่พี่บอกว่าไม่ออก
ไม่ออกตัวนี้
งงแล้วนี่คนมาถ่ายเมื่อวานทำไงนี่ผมต้องไปตามอีกเหรอ
งงคือกัน เออ
ต้องไปตามมาถ่ายใหม่
เออ ที่มาบอกไปขึ้นนี่เจ็ดศูนย์หกเอา
อืม
เอา
ผมให้เจ็ดไอ้
เจ็ดเจ็ดเก้าหก
เก้าหก
เก้าหก
พ่อสนองให้มาเจ็ดเก้าหกแต่ผีนั้นมาบอกเมื่อคืน
ครับ ครับ เจ็ดศูนย์หกครับ
เป็นผีผู้หญิงซ้
เป็นเจ็ดศูนย์หก
ผีผู้หญิง เจ็ดศูนย์หกเอ้ามันก็ใกล้เคียงของผมนะอ๋อครับ
ำบอกว่า เลขเลขตัวเลขตัวที่ให้บ่ออกดอก
นั่นแล้ว
มันออกเลขนี่
เอ๊ะเลขคำนวณไม่ออกว่าไงก็เลยว่าเอ้าว่า
เลขเจ็ดศูนย์หก อ่
อืม
ไม่ออก
า
ไม่ออกดอกเลขใครเขาไปนะวะเอ้าผมไม่เคยฝันนาทีเลยแบบเนี้ย
เออ อ่า
ครับ มาฝันเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ไม่เคยฝันแบบลักษณะแบบนี้ไม่เคยเลย
เออไม่เคยไม่เคยฝันว่าเลขคำนวณแบบนี้ไม่เคยฝัน
อ่า
มาฝันเมื่อคืนนี่แหละ เอา
อืมฝันเมื่อคืนเขามาบอกเลย
งั้นมันที่เป็นเขาที่ถูกนี่เลยว่างั้น
เมื่อคืนวันพระหรือวันอะไรไม่วันปกติเนาะ
ครับวันปกติเมื่อคืนวันก่อนในวันพระ
อืม อืม ว่าก่อนนอนก็ไม่ได้จุดธูปจุดเทียนหยังหรอก
อืม
อืม
เนาะ
บ่ครับ นอนเลยเหรอดูมวยจบแล้วก็นอนเลย
นอนซื่อๆนั่น
ครับ
นอนซื่อๆ
ครับ
อ่าพอ
อ่ะขอบคุณ
อ่าขอ
ครับ
คุณพ่อครับ
ให้พ่อเอาลงก่อนนะครับอ่ะ
อ่าเงืดอยู่ว่าเลขตัวนี้ไม่ออกเขาว่าผีผีว่าเลขตัวนี้ไม่ออก
อ่า พี่บอกว่าตัวนี้บ่ออกเลขตัวนี้บ่ออก
ครับไม่ออกดอกมันจะออกเจ็ดศูนย์หกเขาว่างั้น
ให้จังไดล่ะสิเอาบ่
ครับ ยังว่า ผมก็เลย เอาให้เขาไปแล้วเราเลยว่า
อ่า
ให้เขาไปแล้วมันที่ออกไม่ออกอยู่ไม่รู้แล้ว ก็ยังว่า เอ๊ะมาออกเจ็ดศูนย์หกนี้ขอดูเดี๋ยววันที่หนึ่งก็รู้ครับ
เอา แบบนี้ เอฟ ซี ก็คิดหลายดิ
ครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งก็รู้ลองเล่นเจ็ดศูนย์หกไว้ดูพร้อม ครับก็ศูนย์หกก่อน
อื
ผมไม่เคยฝันแบบนี้ทีหรอกครับเพิ่งมาฝันนี่แหละ
อ๋อเพิ่งแต่ฝัน
อ้าวครับเพิ่ง
บ่เคยฝันแบบนี้
ไม่เคยฝันแบบนี้ไม่เคยว่าเขามาบอกเลขสูตรตัวนี้ไม่ออกนะ
อ๋อ
ครับ
ฝันว่าผีเป็นผีผู้หญิง
อืมผีผู้หญิงล่ะเดินมานี่แหละเดินมาเลาะทางแหละมาบอก
อ่า
ตัวเจ้าให้เขาไปมันบอกอยู่เด้อพนะ
อ่า
มันจะออกเจ็ดศูนย์หกพนะ
เลขที่เจ้าให้เขาไปบ่ออก
ครับ บอกพนะ
มันสิออก
ผมก็จะเอาตายเรียกให้เขาไปแล้วมันไม่ออกอีกจังไหน
จังใดวะ
เขามาเอาไปแล้วเลยว่ะ
เออเขามาเอาไปแล้ว
ครับเอา เอฟ ซี ลองนั่นดูครับลองเล่นดูก็ได้น้อยๆไม่ต้องเล่นหลาย
อืม ตัวใด
ครับ
เลขฝัน
เจ็ดศูนย์หกน่ะเล่นเลยครับ
เจ็ดศูนย์หกบ่แม่นอยู่ในนี่บ่มีเด้อครับบ่มีเด้อ
ไม่มีครับไม่ไม่มีครับเลขฝันตัวนี้ฝัน
มันขึ้นแต้มหนึง